สบายดีอันนี้เป็นสกุปปีสีทะเลคลิปสองเนาะซึ่งมากออกมาแล้วก็หัวะกะโลกลูกสูบนี่บาดมัดเห็นนะทุกคนใหม่อาการในเมีอาการใหม่น้ำมันเครื่องป้อมน้ำมันน้ำมันเครื่องยังเหลืออยู่แต่ว่าลูกสูบติดลูกสูบใหม่เหตุให้ลดควันเลยก็ น้ำมันเครื่องก็สิบกหายไปที่ใช้น้ำมันเครื่องแท้ก็ไปก็หายคือกันเพราะว่าลูกสูบมันเกิดการเสียหายไปแล้วขาดตะกอนดูได้เขาสิเปลี่ยนเห็นนี่มันขาดตะกอน่ว่ามันมีหลายเส้นใดอันนี้แม่นน้ำมันเครื่องปลอมที่มันเกิดจากการที่เขาเอาน้ำมันพืชมาเห็ดผสมหัวเสื้อน้ำตาลน,นิดหนึ่ง บางเว่าเขาเอาออยัางมาห้อยใส่มันติดในโบแมนได้มันเกิดจากน้ำมันเครื่องปลอมที่มันแห้งไปมันเป็นคือขีดกระลึนแบบนี้แหละข้ามไปนี่ยน,นี่เป็นแบบขีดไข่ของรถของจัก,กร์กเมียนเขาเอิญเอิาะอันนี้มันค้าบตะก้อนที่มันตกเกิดจากน้ำมันเครื่องปลอมนี่บอกได้กับมีซึ่งของรถคันนี้เนี่ยในจักรมัน แค่นี้เทาต้องเด็เอาน้ำน้ำยาขอบเป็นล่างจักมันเห็นมดแล้วเอาตัวน้ำมันเครื่องที่ข้างอยู่ในจักออกเห็นมดาะวาบริสันจ์ยังนอยมันสิบีวัดตันของตัวบนน้ำมันเครื่องที่ขึ้นไปเลี้ยงส่วนหัวนี่จะตันไปอีกเทาจะต่ออนไม่ให้เกี่ยมให้หมดตกส่วนบริสันมันกัดล่างเป็นมดตกส่วนในจักเส้นกันผลนที่วาเสียหายของน้ำมันเครื่องปลอมเฮ็ดห้ย จากเขามีปัญหากันอยอนีนี่แหละเขาจงเตือนเรื่อยๆว่าให้ทุกคนเจอน้ำมันเครื่องดีเจอน้ำมันเครื่องของเท้โด่สุดเด็ดเจอของที่มีคุณภาพต่ำเนอะอ่าโชคดีทุกคน